สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home นะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามเรื่องราวที่เอามาฝากกันนะครับ วันนี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับตำแหน่งกองหน้า ก็หลายๆสโมสรเนี่ยให้ความสนใจนะ กำลังควานหาผู้เล่นในศูนย์หน้าอยู่ตลาดช่วงหน้าหนาวในเดือนมกราคมนี้ หรือว่าอาจจะพ่วงไปเป็นตลาดช่วงซัมเมอร์ด้วยนะ ก็วางๆเผื่อเอาไว้ อาร์เซนอลเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นทีมที่กำลังอยากจะได้กองหน้าคนใหม่เพื่อให้เข้ามาช่วยในเรื่องของการผลิตสกอร์ แล้วก็อย่างที่เราตามข่าวกันมาตลอดเนี่ย เป้าหมายอันดับหนึ่งของอาร์เซนอลคือดูซานวลาโฮวิชจากฟิออเรนติน่า แต่ว่าวันนี้เรามาลองดูทางเลือกอื่นๆ เพราะว่าวลาโฮวิชมันก็ดูจะเป็นงานยากเนื่องจากทั้งเรื่องของค่าตัว ทั้งเรื่องของทีมคู่แข่งต่างๆที่จะเข้ามาเบียดแย่งกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามี สี่ ตัวเลือก ถ้าเกิดว่าไม่เอาวลาโฮวิช อาร์เซนอลสามารถหันไปหาใครแทนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนี่
ครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
ขอคำว่าดูช้าง
ดูช้าง
ดูซานไม่มาดูช้างแทนแล้วกัน
อ่า ดูช้างไปก่อน
นี่
เอ้ย วันนี้เล่นมุกเว้ย
แล้วก็ฝาก
วันนี้เล่นมุก
ธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับ กับ KBank ครับ ตอนนี้มีแคมเปญเหมือนเดิมครับ ใช้สติในการป้องกันสตางค์นะ ถ้าเกิดว่าเจอ เอส เอ็ม เอส ข้อความแปลกๆ อีเมลแปลกปลอมที่ระบุตัวตนไม่ได้ อย่ากด อย่ากรอก อย่าตอบเด็ดขาดนะครับ ก็ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้ช่องทางของกสิกรในการแจ้งเตือนภัยได้ ไม่ว่าจะเป็นในอีเมล info at kasikornbank dot com หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด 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 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ภัยไซเบอร์กำลังระบาด ก็อย่าลืมใช้สติในการเล่นโลกโซเชียลด้วยนะครับผม
ครับ
นอกจากดูช้างนี่ มีดูแมวด้วยนะ
<laughs>
<laughs>
มาเกริ่นถึงสถานการณ์ที่ทำให้เราทำเจาะประเด็นวันนี้ก่อนละกันนะครับ
เออ
คือชัดเจนนะครับว่าอาร์เซนอลสนใจคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชกองหน้าของฟิออเรนติน่า แล้วก็ทางฟิออเรนติน่าจริงๆไม่ปิดโอกาสในการขายด้วย เพราะว่านักเตะเหลือสัญญา สิบแปด เดือน มีการไปดึงเอาคริสตอฟปิออนเต็กมาเล่นแบบยืมตัวเพื่อเหมือนกับเป็นตัวแทนเอาไว้แล้วด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ โอกาสในการคว้าตัวมันก็ไม่ง่ายครับ ล่าสุดเนี่ยสื่อใหญ่อย่างสกายอิตาเลียบอกว่าตัวนักเตะเหมือนอยากรอซัมเมอร์มากกว่า อยากรอดูทางเลือกเพราะว่าอยากจะไปอยู่กับทีมที่ได้เล่นใน ยู ซี แอล อีกปัญหาหนึ่งคือเรื่องค่าตัวครับ คือ ฟิออเรนติน่าพร้อมขายในเดือนมกราก็จริง แต่ว่าก็ตั้งค่าตัวไว้แพงเหมือนกันก็คือ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ นั่นทำให้ถ้าวิเคราะห์จากสถานการณ์ตอนนี้ สกายอิตาเลียบอกว่ามีโอกาสน้อยมากที่ดูซานวลาโฮวิชจะย้ายในเดือนมกราคม อาจต้องรอซัมเมอร์มากกว่า จนนำมาสู่คำถามที่ว่าถ้าอาร์เซนอลไม่ได้ดูซานวลาโฮวิชในเดือนมกราคม แล้วพวกเขาจะเอาใครดี เพราะทีมมีปัญหากองหน้าตอนนี้ทั้งโอบาเมยองติดเรื่องพฤติกรรม ลากาเซตกับเอ็นคีเทียก็สัญญากำลังจะหมดนั่นเอง
อืม
อืม คือคำถามมันจะเกิดขึ้นได้ว่า แล้วจะแก้ในมกราคมนี้เลยไหม หรือจะรอไปในซัมเมอร์
อืม
แต่ว่าที่เราจะมาพูดกันในวันนี้คือเรามาลองดูทางเลือกที่อาร์เซนอลน่าจะชื่นชอบจริงๆหน่อย ว่า
อืม
มกราคมใครที่พออาจจะมีลุ้นบ้าง หรือใครที่ดูจะเหมาะสมบ้างนอกจากวลาโฮวิชแล้ว
อือฮึ
เอ่อ เรามาเริ่มต้นสี่ชื่อ เราจะมีสี่ชื่อที่พูดคุยกันวันนี้ เป็นบทวิเคราะห์จากทางสคอก้านะครับ เริ่มต้นกันที่คนแรกโจนาธานเดวิดกันก่อนเลยนะครับ คนนี้ตามหน้าสื่อนี่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลอยู่เรื่อยๆว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่อาร์เซนอลก็สนใจจริงจังเหมือนกัน เป็นกองหน้าทีมชาติแคนาดานะครับของลีลคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่อาร์เซนอลเล็งอยู่จริงๆ ด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับวาลาโฮวิชนะครับ ฤดูกาลนี้โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเหมือนกันครับ ในลีกเอิงฝรั่งเศสยิงไป สิบสอง ประตู แล้วก็ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยยิง สาม ลูกด้วยกัน ซึ่งทำให้เขาเนี่ยที่เขายิงได้ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเป็นการยิง สาม นัดติดต่อกันด้วยนะ ทำให้เป็นผู้เล่นลีลคนแรกที่ยิงในศึก ยู ซี แอล ได้ สาม นัดติดต่อกัน นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวยังสร้างชื่อมากมาย มีอยู่สถิติหนึ่งรางวัลหนึ่งที่เขาได้มา นั่นก็คือผู้เล่นที่ยิงเท้าไม่ถนัดมากที่สุดใน ห้า ลีกยุโรป ปีสองพัน
อืม
อืม
ยี่สิบเอ็ด จำนวน เก้า ลูกนะครับ
โอ้โฮ
เออ
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ที่เท้าไม่ถนัดคือเท้าซ้าย ผมถึงได้ว่าไงว่าเวลาผมดูไฮไลท์ เอ๊ะ ทำไมมันยิงซ้ายบ่อยจัง ผมยังนึกว่าถนัดซ้ายเลย แต่จริงๆเหมือนเจ้าตัวถนัดขวา แต่คือซ้ายก็ยิงได้ไม่แพ้ขวา ก็กลายเป็นว่าจริงๆเหมือนถนัดสองเท้าด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันที่สร้างชื่อก็คือสถิติในทีมชาติครับ ยี่สิบสี่ เกมในทีมชาติแคนาดาชุดใหญ่ยิงไป สิบแปด ประตู ผมว่าอันนี้เป็นจำนวนที่เยอะมากเลยนะ แล้วก็อีกเพียงแค่
จริง
สี่ ลูกเนี่ย จะยิงตามดาวยิงสูงสุดของทีมชาติแคนาดาได้ทันทีก็คือ อ่า คลายลาลินนะฮะ ทั้งหมดนี้ทำให้ไม่แปลกใจเลยว่ามีหลายทีมที่สนใจครับ แต่ว่าข้อได้เปรียบหนึ่งที่อาร์เซนอลอาจจะได้เปรียบถ้าจริงจังกับดีลนี้ ก็คือความสัมพันธ์ที่ดีกับลีล เพราะว่าเคยซื้อนิโคล่าเปเป้มาแล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า ราคาเจ็ดสิบสอง
โอ้โฮ
ล้านปอนด์ แต่ว่าถ้าเราอัปเดตจากโรมาโน่ก็บอกว่ายากนิดนึงแหละ เพราะโรมาโน่ก็บอกว่านักเตะอยากย้ายซัมเมอร์มากกว่า ก็จะคล้ายๆวาลาโฮวิชในมุมหนึ่งเหมือนกัน
แต่แฟนปืนสะดุ้งเหมือนกันนะ ถ้าเอากรณีเปเป้มาเป็นตัวอย่างอะ
อืม
<chuckles> โอ้โหเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองล้าน
ล้าน
อืมอืม
เออครับอ่ะอันนี้คือคนแรกที่อยู่ใน
ๆ
list รายชื่อนะครับ คนต่อมาครับก็ถ้าถามเรื่องของรูปร่างเรื่องของช่วงอายุใกล้เคียงนะกับวาลาโฮวิชอยู่เหมือนกันก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักครับจากเรอัลโซเซดัดคนนี้มีชื่อถูกจับมาโยงกับทีมในพรีเมียร์ลีกสักระยะใหญ่ๆแล้วนะหลังจากที่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาเริ่มสร้างชื่อให้กับฝีเท้าของตัวเองนะเจ้าของฉายานิวซลาตันอิบราฮิโมวิชครับก็ชาติบ้านเกิดเดียวกันนะเป็น Swedish เหมือนกันสเปคก็อายุยังน้อยครับยี่สิบสองปีแล้วก็ติดหนึ่งในอันดับอยู่ในอันดับสี่ของกองหน้าอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่ยิงเยอะที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบเก้า ลูกเป็นรองเพียงแค่อันดับหนึ่ง เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ สี่สิบแปด คิลิอัน เอ็มบัปเป้อันดับสอง สี่สิบหก แล้วก็วลาโฮวิชอันดับสาม สามสิบเอ็ด นะก็คือจำนวนประตูที่ยิงในฤดูกาลสองปีที่ผ่านมาเนี่ยคือแทบจะไม่ได้แตกต่างจากวลาโฮวิชเลยนะครับน้อยกว่ากันอยู่สองลูกแค่นั้นเองนะรูปร่างครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรจุดเด่นเรื่องของการเลี้ยงบอลการควบคุมบอลมี speed นะตัวใหญ่แต่ว่าไม่ได้เก่งกลางสัญชาตญาณครับการ
อืม
playmaker ก็มีอยู่ในตัวด้วยคือไม่ใช่แบบศูนย์หน้าที่แบบคอยจบสกอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าในยูโร สองพันยี่สิบ เนี่ยสร้างโอกาส หก ครั้งแล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนได้ สอง ครั้งด้วยเรียกได้ว่ามีความครบเครื่องนะอาจจะแบบตรงสเปคกับความต้องการของอาร์เซนอลก็เป็นไปได้ครับ
อืม
อืม อันนี้แน่นอนว่าไม่ใช่ตัวจบ
นิวสลาตัน
ไม่ใช่ตัวจบจ๋าแล้วคนนี้ จะมีความครบเครื่อง มีความแอสซิสต์ให้เพื่อนได้ด้วย สร้างเกมให้เพื่อนได้ด้วย มากกว่ากองหน้าคนอื่นๆ ถ้าอาร์เซนอลสนใจ อันนี้ก็จะเป็นอีก type หนึ่ง
อืม
ครับผม อ่ะ มาดูคนต่อมาครับ ก็คือ โดมินิก คาเวิร์ต เลวิน ครับ ของ เอเวอร์ตันเป็นกองหน้าสูงใหญ่แข็งแรง
ครับ
จบสกอร์ได้ดีคนหนึ่งเลยครับ ของพรีเมียร์ลีก แล้วก็ทำงานหนักเพื่อทีมนะครับ สื่อเขาวิเคราะห์ว่าถ้าอาร์เซนอลต้องการกองหน้าที่มาเชื่อมเกมรุกได้ดีเนี่ย โดมินิก คาเวิร์ต เลวิน เนี่ยเป็นตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ฤดูกาลก่อนเขามีสถิติการ lay off บอลเนี่ย ห้าสิบแปด ครั้ง เป็นรองแค่แฮร์รี่เคน ซาดิโอมาเน่ แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์ สไตล์แบบนี้ถ้าได้มาก็คือเอาไว้รอรับบอลจากพวกตัวรุก สปีดต้นจี๊ดจ๊าด อย่างเช่น บูกาโยซาก้า กาเบรียลมาติเนลลี่ แล้วก็มาตินโอเดกาที่เป็นเพลย์เมเกอร์ จริงๆตอนนี้ลากาเซตอาจจะไม่ได้สูงใหญ่ แต่ลากาเซตก็เล่นแบบนั้นอยู่นะครับที่อาร์เซนอล แล้วถ้าเกิดได้คนสูงใหญ่มาเล่นตรงนี้เต็มๆเนี่ยอาจจะ work ก็ได้ ดังนั้นถ้าอยากได้กองหน้าที่เชื่อมบอลดี
อืม
พักบอลได้ จบสกอร์คม โดมินิก คาเวิร์ต เลวิน ก็อาจจะเหมาะสมเหมือนกัน ถ้าต้องเสียทั้งลากาเซต แล้วก็โอบาเมยองออกไปนอกจากนี้ได้เรื่องโควต้า
อืม
homegrown ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นนักเตะอังกฤษ
เออ
แต่ แต่ แต่ครับ ค่าตัวแพงโคตรแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นการขายทีมในพรีเมียร์ลีก
อืม
โอ้โฮ
ด้วยกัน เป็นนักเตะได้โควต้า homegrown แล้วก็ โอ้โห เป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของเอเวอร์ตันด้วย
อืม
อืม
เป็นลากาเซตเวอร์ชั่น
สักเท่าไหร่ดี
เป็นลากาเซตเวอร์ชันอัปเกรด เป็นร่างแข็งแกร่งกว่า แบบว่าตัวใหญ่กว่า
อืม
เท่าไหร่ดี ผมว่าก็ห้าสิบหกสิบมีไหมล้านอ่ะ
อืม ไม่ต่ำกว่า
เหมือนกันอ่ะ
ห้าสิบ ล้านปอนด์
เออเอางี้ ลูก้าดีนเนี่ย เอเวอร์ตันยังขายได้ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ อายุ ยี่สิบแปด ไม่ได้โควต้า homegrown มีปัญหากับโค้ชด้วย
เออ เออ
คนนี้อายุ ยี่สิบ ต้นๆ นะ ไม่มีปัญหากับโค้ช เป็นดาวรุ่งอนาคตไกล ได้โควต้า homegrown ผมว่าคูณสองอย่างต่ำ
อ่ะห้าสิบอ่ะยังต่ำอ่ะนะ
กับค่าตัวลูก้าดีน ห้าสิบถึงหกสิบ อ่ะ ยังต่ำนะ อืม
แล้วประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกหายห่วงด้วย
โอ้ยก็แทบไม่ต่างจากวาลาวิด
คือถ้าให้เปรียบเทียบกับอีซัก
อืม
เปรียบเทียบกับวลาโฮวิชที่ฝีเท้าดีเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องมานั่งกังวล เนี่ย อย่างเช่นที่เราเคยเห็นนักเตะหลายคนมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วปรับตัวไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อ่าอ่า
เอ่อ สภาพอากาศ เรื่องของจังหวะความเร็วของลีกนะ อะไรต่างๆเนี่ย มันมีหลายปัจจัย แต่ว่าอย่างคาร์วอร์ดเดวินเนี่ย ในช่วงฟอร์มดี เราก็พูดได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในศูนย์หน้าที่ที่น่าจับตามองที่สุดของพรีเมียร์ลีกคนหนึ่งอะ
อืม
ผมว่านี่คือตัวเลือก
อืม
ใช่
ที่มันเป็นสำเร็จรูปพร้อมใช้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่นับรวมอาการบาดเจ็บนะ
อืม
คือเอามาแล้วมันใช้ได้ใช้งานได้เลยอะ
ใช่ๆ
อ่ะ
อืม
ไปกันที่อีกคนนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าคิดว่าในดีลไหนมีโอกาสเกิดขึ้นได้บ้าง แล้วคนไหนเหมาะในแบบไหน
ครับ
แล้วเราเราชอบคนไหนคิดว่าเข้าอาร์เซนอลได้ เดี๋ยวเราลองมาเลือกกัน
อืม
คนสุดท้ายครับมาคุยกันก่อน โอลี่วัสกินครับของแอสตันวิลล่ากองหน้าสาย speed คนนี้ฮะ คือเขาบอกว่าถ้าจะเทียบสไตล์กองหน้าที่มีในอาร์เซนอลปัจจุบันอ่ะโอบาเมยองเนี่ยเร็วคมใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นคนที่ถ้าหันหลังให้ประตูแล้วพักบอลอ่ะจะไม่ค่อยไม่ค่อยทำตรงนั้นได้ดีเท่าไหร่สำหรับโอบาเมยอง
อืม
จะเป็นลากาเซตมากกว่าที่พักบอลแบบนั้นแล้วเล่นเชื่อมกับเพื่อนๆได้ดีกว่า แต่ถ้าพูดถึงโอลี่วัสกินเนี่ยจะดูเป็นกึ่งๆระหว่างทั้งสองคน ดูเหมาะสมมากกับปืน คือจะมีความสูงมากกว่าลากาเซตนะ มีความเร็วความคมนะครับ แต่ก็สามารถเล่นร่วมกับกองหน้าคนอื่นได้ เพราะมันมีสถิติที่บ่งบอกออกมาครับ โดยสกอร์ก้าก็ยกให้เห็น อ่ะ อันนี้คือ อันนี้ให้ดูเป็นผังก่อนว่า ตอนเขาเล่นกับวิลล่าเขาก็เป็นตัวพัก แล้วก็เป็นตัวเชื่อมออกบอลออกข้าง ให้กับพวกตัวมิดฟิลด์หรือพวกปีกหรือพวกวิงแบ็กที่เติมขึ้นมาได้ เช่นเดียวกับอ่าลากาเซตที่ก็เล่นเชื่อมกับพวกตัวรุกด้านบน มันจะมีความคล้ายกันตรงนี้
อืม
แต่ว่าอันนี้เราดูสถิตินะฮะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง เอาการสัมผัสบอลต่อเกมแล้วกัน วัตกินเนี่ย สามสิบเก้าจุดหก ลากาเซต สี่สิบเอ็ด แล้วก็โอบามายองประมาณ สามสิบสี่ อันนี้ต่อเกมนะ จะเห็นว่าสองคนเนี้ยจะคล้ายๆกันมากกว่า ก็คือลากาเซตกับทางวัตกินเนี่ยในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมนะฮะ หรือว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ย วัตกิน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์หก ส่วนลากาเซต หนึ่งจุดสี่ โอบามายองเนี่ยจะไม่ถึงหนึ่งครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด
อืม
แล้วก็จะมีค่าการชนะการครองบอลในแดนกลาง คือถอยลงมาล้วงลงมาเข้า pressing ในแดนกลางด้วยเนี่ย วัตกิน หนึ่งจุดสองหก ครั้งต่อเกม ลากาเซต หนึ่งจุดสามห้า โอบาเมยอง ศูนย์จุดเจ็ดแปด จะเห็นว่า วัสกินจะไปทางลากาเซตมากกว่า แต่จะเป็นเวอร์ชั่นลากาเซตที่แบบอัปเกรดในเรื่องของ speed และก็อายุที่ ที่น้อยกว่า
อืม
นะวัสกินนี่คือเร็วปี๊ดเลยฮะ ในบรรดา สี่ คนเนี่ย รวมไปถึงวลาโฮวิชด้วยเนี่ย อ่ะ ห้าเลยอ่ะ อันนี้คือสาย speed ที่สุดเลยในบรรดา ห้า คนนี้
สรุปกันหน่อย คิดว่าใคร ขวัญใหม่ใหม่
เอ่อ ขวัญเปิดไมค์ก่อนอ่ะ
คือจะบอกว่ามันมีความเหมือนแล้วก็ความต่างกันในในบางอย่างนะสำหรับสี่คนเนี้ย
อืม
จะบอกว่ามันเป็นไทป์แบบใกล้เคียงกันไหมก็มีความใกล้เคียงกันอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือทั้งสี่คนเป็นศูนย์หน้าที่มีความเร็ว
อืมอืม
มีสปีดนะแต่ใครเร็วช้าใครเร็วกว่าก็ค่อยว่ากันแล้วก็อีกจุดหนึ่งผมว่าถ้าเกิดถ้าเกิดดูจากความต้องการของของอาร์เซนอลน่ะ
อืมอืม
อาร์เซนอลเป็นทีมที่ก็ไม่ได้ไปเล่นบอลจากภาคอากาศมากขนาดนั้นคือลูกเปิดลูกโหม่งก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับมิเกลอาร์เตต้าก็เป็นทีมที่แบบเล่นบอลกับพื้นเท้าสู่เท้าผมว่าอย่างอีซักเนี่ยเราไม่ต้องสนใจเรื่องของสรีระเรื่องของส่วนสูงละตัดออกไปได้ก่อนเลยแต่ถ้าให้มองในมุมของผมนะถ้าเอาแบบตอบโจทย์ที่สุดเหมาะสมที่สุดเอามาแล้วมันไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของการยิงประตูผมว่าผมมองไปที่คนที่สามนะอย่างคาวเวิร์ดเลวินมากกว่า
อืม
อืม
แต่คือมันมันมีความยากไงถูกปะมันมีความยากในเรื่องของเอเวอร์ตันเขาจะยอมปล่อยให้หรือเปล่าแต่ผมชอบคนนี้
ใช่ ถูกต้อง
อืม
นะคือผมรู้สึกว่าตอนที่เขาฟอร์มดีๆอ่ะเขาเป็นคนที่จบสกอร์ได้ค่อนข้างเฉียบขาดแล้วเล่นได้หลากหลายด้วยแม้ว่าผมจะบอกว่าอาร์เซนอลไม่ได้เป็นทีมที่เล่นลูกกลางอากาศแต่ว่าถ้าเกิดได้อย่างคาวเวิร์ดเลวินมาที่เขาลูกโหม่งเก่งๆเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มมิติในเกมรุกให้กับอาร์เซนอลได้ถ้าเอาโดยส่วนตัวผมชอบคาเวิร์ดเลวินมากสุดในบรรดาสี่คนนี้นะ
อืม อืม
อืม ของของผม
คิดว่าใครเข้ากับอาร์เซนอล
ถ้าคือคือคือถ้าเอาแบบ work ที่สุดมันก็ดูซานวลาโฮวิชแหละ แต่ว่าในสกู๊ปตัวนี้คือเราตัดวลาโฮวิชไปใช่ไหม เพราะว่าสมมุติถ้าเกิดแบบอาร์เซนอลไม่ได้ขึ้นมาจริงๆ ถ้าต้องเลือกคนเดียวจาก
อืม
list สี่คนนี้ ผมมองตรงกับขวัญนะ ว่าเอาเป็นโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน เพราะว่าอย่างปีที่แล้วเขาฟอร์มดีนะ ปีที่แล้วเขายิงไปยี่สิบเอ็ด
อืม
ประตูรวมทุกรายการ สองปีก่อนที่ขึ้นมาเป็นตัวหลักให้เอเวอร์ตันเนี่ยก็ยิงไป สิบห้า ลูก แต่ปีนี้เจอการบาดเจ็บไง ช่วงก่อนเจ็บเนี่ยลง สี่ ยิง สาม ก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้ถูกไหมสำหรับโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน และผมมองว่าตัวรุกของอาร์เซนอลน่ะสามตัว โอเดการ์ดนี่คือ playmaker คนหนึ่งแล้ว แล้วก็ปีกสองข้างอย่างบูกาโยซาก้า อีกข้างหนึ่งก็แย่งกันระหว่างเอมิลสมิธโรกับกาเบรียลมาติเนลลี่เนี่ยผมว่ามันมีตัวสไตล์ปราดเปรียวเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าคุณมีตัวปราดเปรียวอยู่ด้านข้าง มีคนส่งบอลแม่นๆตรงกลาง ข้างหน้าเอาเป็นตัวใหญ่ผมว่าก็ work นะ มันจะได้แบบว่าหลาก
อืม
อืม
สไตล์ไม่ซ้ำกันอาจจะเป็นแบบในมุมที่โอเดการ์ดวางยาวขึ้นหน้า
อืม อืม
ให้คาเวิร์ดเลวินพักบอล ให้ซาก้า มาร์ติเนลลี่ สมิธโรสอดแทรก เติมมาเก็บตกจังหวะสองจากบอลชงของคาเวิร์ดเลวินแบบเนี้ย ผมก็ค่อนข้างเชียร์เลวินเหมือนกัน แต่เหมือนที่บอกไปใน list ที่ว่ามาคนนี้น่าจะค่าตัวแพงสุด
อืม
อืม
อืม คือจริงๆ เห็นด้วยกับที่โบ๊ทและขวัญพูดมาเลยว่า เลวินมี มีความต่างจากในบรรดารายชื่อที่ ที่ ที่พูดออกมา ตรงที่
อืม
คือหนึ่งจบสกอร์ได้ แล้วผมว่ามันครบเครื่องตรงที่สถิติ lay off ball อ่ะ ก็คือการแบบแต่งบอลให้เพื่อนอ่ะ
อืมอืมอืม
บางบอลแล้วแต่งให้เพื่อนวิ่งขึ้นมาสอบมาเล่นชิ่งอะไรอย่างเงี้ย คือ
อืม
โดมินิก คาเวิร์ต เลวินเล่นตรงนี้ได้ ซึ่งมันเป็นทักษะสำคัญนะในการเล่นร่วมกับคนอื่นๆ ปีกซ้ายปีกขวา เพลย์เมเกอร์ ในระบบสี่สองสามหนึ่ง
ครับ
สำคัญมาก คือผมสำหรับผมเนี่ย
อืม
ถ้าถามว่าตัดคนหนึ่ง ถ้าดูจากตัวเลขดูจากสถิติ ผมอาจจะจัด ตัดโจนาธานเดวิด ตรงที่สถิติการแอสซิสต์เป็นศูนย์เนี่ย ผมมองว่าคนเนี้ย
อืมยิงอย่างเดียว
มันคือสายปี๊ดป๊าดยิงอย่างเดียวเลย แต่แบบการเล่นเชื่อมกับคนอื่น
อืม
ยังเป็น ยังเป็นคำถามว่ามันจะเวิร์กเท่ากับคนอื่น
อืม
เท่ากับกองหน้าตัวอื่นๆที่เป็นอยู่ในทางเลือกหรือเปล่า อีซักผมก็ชอบเหมือนกันนะ
อืม
แต่อีซักเนี่ยก็เหมือนกับครบเครื่องกระจายกระจายหลายด้าน แต่การยิงประตูในช่วงปีหลังๆมันดู drop ๆลงนะ ความรู้สึกผมแบบไม่ได้ยิงจำนวนเยอะ
อืม
แต่ว่าจะมี
ครับ
ในเรื่องของการเล่นได้หลากหลาย แอสซิสต์ได้อะไรแบบนี้ ก็จะเป็นอีกแบบนึง เอ่อ โอลี่วัตกินนี่ผมก็ ผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ถ้าส่วนตัวเนี่ย อ่ะ ผม ผม ผมเทไปที่สองคนแล้วกัน ไม่โอลี่วัตกินก็โดมินิกคาเวิร์ตเลวิน แต่ถ้าจะถามว่าใครค่าตัวน่าจะถูกสุด
อืม
น่าจะเป็นอีซักไหม จากสี่ชื่อนี้ หรือ หรือก็ไม่ถูก เพราะเพิ่งต่อสัญญาไปเหมือนกัน ต้องถามขวัญลำเซว่าอีซักเนี่ยเท่าไหร่
ผมว่า มันก็ต้องมาเป็นต่างแดนน่ะ ถ้ามันถูกอะถูกไหม ก็ต้องเป็นอีซักหรือไม่ก็เดวิดอะอืม
แต่ก็จะเออ อืม อืม
แต่ แต่พูดตรงๆนะ ผมว่าสี่คนเนี้ยแม่งพอๆกันเลย <laughs> ค่าตัวแม่งใกล้เคียงกันมาก
อืม
คือไม่มีใครต่ำกว่า
อืม
ห้าสิบ ล้านอะในมุมของผมนะ
เออ ก็จริง แล้วอย่างวิลล่านี่นะ คือเห็นเขาโก่งราคากรีลิชได้ร้อยล้านเนี่ย สมมติจะไปซื้อถูกๆเขาไม่ขายแน่ จะไปซื้อไอ้
ใช่
อ่า วัตกินแบบว่ายื่นไปยับยับสามสิบล้านเนี่ย เขาไม่ขายแน่ เพราะเขาซื้อวัตกินมาก็เกือบสามสิบล้านแล้วอ่ะ
อืม ครับ แต่ว่าเรายังเชื่อเหมือนกันว่าอาร์เซนอลน่าจะต้องซื้อผู้เล่นใน
<chuckles>
อืมอืม
ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า
แต่แต่จะเป็นมกราหรือเปล่านี่แหละ พวกคุณคิดว่าไงเอา
อืม
เราทิ้งกันตรงนี้คิดว่ามกราจะได้เลยไหม หรือสุดท้ายแล้วมันยากเกินกว่าที่จะได้แบบด้วยปัจจัยหลายอย่างต้องรอถึงซัมเมอร์
อืมผมว่าซัมเมอร์
อืม
เพราะว่าผมว่าวันนี้วันที่ สิบแปด แล้วอะ ถ้าจะเอาเดือนนี้จริงๆ มันน่าจะเห็นข่าวแบบล็อกเป้าไปคนเดียวมาแล้วสักคนหนึ่งอะ ผมว่าซัมเมอร์นะ
อืม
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 คิดเหมือนกัน
ผมก็ว่า ผมก็ว่าซัมเมอร์เหมือนกัน
เพราะว่าตลาดหน้าหนาวอ่ะมันยังเคลียร์อนาคตของลากาเซตของโอบาเมยองไม่ได้
อืม
อาจจะต้องให้ได้บทสรุปก่อน
อืม
ซึ่งมันก็น่าจะต้องรอจนถึงซัมเมอร์
แล้วฟอร์มตอนนี้ลากาเซตก็ไม่ธรรมดาเลย
อืม
ถูกปะ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ก็ยืนเป็นกองหน้าเบอร์เก้าได้
อืม
อืม ผมว่าอาจจะเป็นซัมเมอร์
อืม
เป็นงานใหญ่แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นงานด่วน
อืม อ่ะก็ต้องมารอดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อือฮึ
เห็นด้วยว่ามกรายากจริงๆ มัน มันเป็นตลาดที่ถ้าจะมาซื้อแบบเสริมแบบจริงจังอ่ะ
ครับ
มันจะแพงมาก แล้วก็ยากมาก
อืม
แต่ว่าถ้าจะคิดว่าจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในตอนนี้ต้องทุ่มเท่านั้น
ครับ
อาร์เซนอลจะกล้าทุ่มหรือเปล่า
ใช่
มันอยู่ที่ตรงนั้นแหละ
ใช่ๆ
นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ
ครับอ่ะโอเค ครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบนึงนะครับ น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกัน แล้วก็ เค-Bank จากธนาคารกสิกรไทยกับแคมเปญสตินะครับ ใช้สติในการป้องกันสตางค์ใครที่ได้รับข้อความแปลกปลอมครับ ที่จะเข้ามาหลอกลวงคุณเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองให้ระวังตัว อย่ากดอย่ากรอกอย่าตอบเด็ดขาด แล้วก็ใช้ช่องทางของกสิกรในการแจ้งเตือนภัยครับ อีเมล info at kasikornbank dot com หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ K Contact Center ครับ ศูนย์ สอง แปด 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 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ เพื่อป้องกันเรื่องของภัยไซเบอร์ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้นั่นเองครับ
ครับ
ครับ
ก็โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมด้วย แล้วก็เจาะประเด็นมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานทุกคนครับ ขอตัวลาไปก่อน เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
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 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ